กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วในประเทศไอร์แลนด์ มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่มีนามว่าแจ็คไอกะลอน แจ็คเป็นคนที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ วันๆเขาอาจจะนั่งกินเหล้าแล้วก็กวนตีนคนไปทั่วบ้านทั่วเมือง จนอยู่มาวันหนึ่งชื่อเสียงความเปรี้ยวของแจ็คก็ลอยเข้าไปถึงหูของซาตาน ผู้ที่หมั่นไส้แจ็คเต็มที่ก็อยากไปสั่งสอนแม่งสักทีดิวันต่อมาในระหว่างที่แจ็คกำลังเดินเมากลับบ้าน อยู่ดีๆเขาก็ไปเจอกับสอพอที่นอนตุยกลางถนน ซึ่งพอแจ็คเดินเข้าไปใกล้ ปรากฏว่าสอพอมันยิ้มอยู่ครับ เพราะว่าจริงๆ แล้วมันคือซาตานที่แปลงร่างมาเอาวิญญาณแจ็คลงนรกนี่เอง ซึ่งพอแจ็คเจออย่างนี้แล้วเนี่ยเขาก็ได้แต่บอกกับซาตานว่าได้ดิแต่ไปกินเหล้ากันก่อนได้เปล่า ก็ไปดีครับ แล้วทั้งสองเกลอก็กอดคอกันไปเข้าร้านเหล้าอย่างมีความสุข กินไปกินมา ปรากฏว่าเฮ้ยแจ็คไม่ได้เอาตังค์มา ซาตานก็ไม่ได้เอาตังค์มาเหมือนกัน ตายละ จะจ่ายค่าเหล้ายังไงวะเนี่ย เฮ้ย ผมรู้ละ พี่ซาตานแปลงร่างกลายเป็นเหรียญทองดิแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปจ่ายค่าเหล้า ซาตานผู้ที่น่าจะเมาใช้ได้แล้ว ก็เลยยอมแปลงร่างกลายเป็นเหรียญทองนะครับ แต่แทนที่แจ็คจะเอาเหรียญไปจ่ายค่าเหล้าเขากลับเอาเหรียญใส่เข้าไปในกระเป๋าที่มีไม้กางเขนอยู่ข้างในทำให้ซาตานแปลงร่างกลับมาไม่ได้ไอ้แจ็คฟังนะ ผมจะยอมเอาพี่ออกมา ถ้าเกิดว่าพี่สัญญากับผมว่าจะไม่มีวันเอาวิญญาณผมลงนรก เออ ก็ได้เว้ยไอ้แล้วแจ็คก็ยอมปล่อยซาตานออกมานะฮะ หลังจากนั้นแจ็คก็ใช้ชีวิตที่เหลืออย่างมีความสุข จนกระทั่งเขาตับแข็งตายนะครับ แล้ววิญญาณเขาก็ลอยขึ้นไปบนสวรรค์ แล้วก็โดนเทวดาถีบลงนรก เข้ามาเจอกับซาตานอีกครั้งหนึ่ง แต่ว่าซาตานยังจำสัญญาที่เขาทำกับแจ็คไว้ได้ เขาก็เลยยื่นตะเกียงเทอร์นิปแล้วก็ถ่านไฟให้แจ็ค แล้วก็บอกว่าเอาไปใช้สองทางบนโลกนะ เพราะว่าเจ้าน่ะไม่ต้องมาอยู่ในนรกค่ะพวกแล้วแจ็คก็โดนซาตานถีบออกมาจากนรกทำให้วิญญาณต้องเดินเร่ร่อนบนพื้นโลกตลอดกาล โดยมีแค่ตะเกียงเทอร์นิปในมือเป็นเครื่องสองทาง แล้วเมื่อเวลาผ่านไป แล้วตำนานนี้ถูกเล่าไปเรื่อยๆ ตะเกียงเทอร์นิปของแจ็คก็ได้กลายเป็นฟักทองที่เราเรียกกันว่า jackolantern นี่เองครับ วันนี้ผมไปละ